อ่า อ่า ซื้อปลานิลพี่น้องเอ้ยเนาะ มีหัวสิไคร้มีผัก ก็มีหมกนาวหมกเล่นเนาะ ว่าสิซื้อหมูแหละแต่ว่าเบิ่งว่ามีแต่มันหลายก็เลยโอ๊ยบ่ซื้อดอกว่ะ <laughs> มันมีแต่มันมันหลายกว่าซี้นน่ะนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยก็เลยบ่ซื้อก็เลยซื้อปลานิลเอา อ่า
ก้อยเนาะ
แม่น พอได้เพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดก็แล้วแต่เนาะต้มก้อยก็แล้วแต่เพิ่น ซื้อ เด้อช่างอัน ลวดเด้อ เอาไว้ มัดอันนั้น กำลังใส่เหล็กเนาะ อ๋อโตบ่ต้องย้านพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ต้องย้านว่ามันสิ ทรุดเนาะ กับพื้นที่เราก็ มันแน่นอยู่แล้วเป็นโพน เอาให้เพิ่นนี่ก่อน เพิ่มพลังก่อน อ่ะซะ
ขอบใจ
เลยเลย
ใจ
<laughs> เลยว้าเกือบแล้วเนาะได้จักเม็ดแล้วนี่น้อง
บ่ได้แทง
อ่ะ ไอ เอ็ม ร้อยนี่เนาะ โอ้ยเป็นจังบ่คอนแท้นี่
แม่
อ๋อโถ่
แม่ ไรแม่สี่สิบ
มาสี่
แม่สามสิบ
มาสามสิบ อืม จักโมง เมื่อคืนนี่
ค่อยเฮ็ดไป ทีละเล็กทีละน้อยลายติดกับคืน
ฮะ พอจักโมงก็พากันจะพากันเลิก
เลิกบ่ได้ดึกนะประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงเลยเลิก
เออ
ถ้าเฮ็ดตอนเช้าอีกว่ะ
<laughs> อ๋อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ถือว่า ลมแท้ลมว่ามื้อนี้เนาะลมแรงอีหลีดอพี่น้องเอ้ย ก็สิล่มเนาะ อ๋อ มาอีกมื้อนี้เพิ่น ขึ้นโค้งแหละพี่น้องเอ้ยไวดีเนาะประตู ขึ้นโค้งแหละ <laughs> เออพี่น้องเอ้ยกำลังสิเทคานเนาะ เออสบายดีเด้อทางว่าบุญเผยเนาะ
โอเคได้หมดดูดีกว่า
สบายดีบ่ตู้
เดี๋ยวนี้ลูก
เออโต เนาะ
เข้าเข้าแต่เช้านี่
แล้วบ่ขุดคุม
เออ
ใกล้
นั่งนึง
ยังนิดนึงเนาะ
โดยโดย
เกือบเนาะ
โดย
เกือบแล้ว
ยังยังแล้วแหละ
ผู้ใดแปลงเก็บรายละเอียดขอบข้างมันแล้วก็
โดย
จักหน่อยจะประมาณตอนสวยๆบ่ายๆจะพากันเอาลงเนาะ
โดย
อืม ประตูท่านอยู่พี่สอบหนึ่งเท่าใด
จักจักสอบไปบ่ไกล สอบทะเลทานอยู่พี่
เอ่
โลเท่าไร
อ เอาถ่านมาใส่ สักสองสอบ อ่า เอาถ่านมาเทใส่
ตอบใหญ่เกี่ยวบ่
สองสอบสองสอบก็พอแล้วเนาะ
สองสอบพอแล้ว
ใส่เพราะว่าเรามันมันมันดูด
แต่อ้างแล้ว
ดูดอะนะ อ่า มาเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งก่อนเนาะ เออตัวเดี๋ยวย่างไปเอาเครื่องก่อน แค่แต่สังกะสีนี่แหละปลิวเลย มันล่มนะก็สิว่านี่ ลมแรงอีหลีเนาะ
ก็ไม่ถึงลานเนาะ
สิตกบ่ แต่มันลมปั่นมา ลมปั่นสิตกมาเด้
ข่าวเราแบบพายุเข้า
อา อึ๊บอ่า อ่า ซื้อปลานิลพี่น้องเอ้ยเนาะมีหัวสิงไคมีผัก แล้วก็มีบักนาวบักเด่นเนาะ ว่าสิซื้อหมูแหละแต่ว่า เบิ่งโลดมีแต่มันหลายก็เลยโอ๊ยบ่ซื้อดอกว่ะ มันมีแต่มันมันหลายกว่าซี้นน่ะนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยก็เลยบ่ซื้อก็เลยซื้อปลานิลเอา อา
ตกก้อยเนาะ
แม่น พอได้เพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดก็แล้วแต่เนาะต้มก้อยก็แล้วแต่เพิ่น ซื้อมาให้แล้วพี่น้องเอ้ย
มันอยู่ว่าแห้งเก่าแล้ว
อืม อ่า ลมแรงแรงอีหลีเนาะ โอ้ยโพดว่า
เลิกลื่นนี่
ขอโทษ
โดด
อันนี้ ปลาปลานิลตัวหนึ่ง ครับ เครื่องต้มมันแหละ
โดยโดย อืม
ตัวหนึ่งไปซื้อซี้นหมูรถ มัน มีมันหลายโพด
ยาอะไรสิยัง
มันหลายก็เลยบ่ได้ซื้อ
สิยัง
ฮะ
ยังเลย
ซี้นหยัง
นี่นั่นลูกมาให้
ซี้นหมูนะ
โดย
ยังอยู่
โดย
เอาไปสิฮู้เนาะ
อืม
เออเชื่องไว้บ่จักนี่
ว่าว่ากินหมูอยู่นี่ทิ้ง
<laughs> เออก็เปลี่ยนเปลี่ยนเมนูนำเนาะเออดีแล้วมันมีได้กินน่ะ
โดย
อ่าเล็กลวดไว้ไว้มัดนี่เด้อนี่เพิ่นสิมัดปอกมันน่ะ
เอ่อ
อันนั้นอยู่ได้กินนี่ก็เอาเงินของทางแม่เพชรเพิ่นซื้อมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
บ่ตู้กินอยู่บ่เอ็มร้อยนี่
บ่อย่าละ
ฮะ
อย่า
มาบ่
โอ้ ชนะอัน ไม่เป็นปัญหา
<laughs> อย่าอย่าเพิ่นให้อย่าเพิ่นให้เอาเอาไว้คู่หนึงเอา เอาว่ากินเด้อ เดี๋ยว อย่าเพิ่นให้ <laughs> เออตัวพี่น้องเอ้ยเนาะ เออจักคนบาดนี้เนาะมานี่ว่าบ่คู่กันได้บ่จักกันนี่ เออ ฮะ สี่คนเนาะ อืมเอามาเอามาประตูเอาให้เดี๋ยวลูกสิซื้อมาให้นำหลังให้ให้ผู้ประเทศเวียกกินก่อน
ไปแล้วตู้แม่นตู้
บ่ตู้ว่าต้องกินนมพุ่น
โดยโดย
บ่กินก็ย่าเรียบร้อยเนาะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ยให้สร้างผู้เฮ็ดเวียกก่อนเพราะว่ายันมันก็มันบ่ดีปานใดอะนะผู้เฒ่ากินเอ็มร้อย
โดย มันอันตราย
ใส่
ตู้ใช้แว่นบ่ตู้
มันเหี่ยวลมเลย
เออบ่มันก็ลมโพดนี่แหละลมบัดนี้อยู่ยากแล้วลมบัดสิโอ้ยเออๆมาพี่น้องเอ้ยมาอันนี้ก่อนเด้อสร้างอันดวดเด้อ
ได้ได้ได้
เอาไว้มัดอันนั้นกำลังใส่เหล็กเนาะ
ได้
เออตัวบ่ต้องย้านพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ต้องย้านว่ามันสิสุดเนาะครับพื้นที่เราก็มันแน่นอยู่แล้วมันเป็นโพนเอาให้เพิ่นนี่ก่อนเพิ่มพลังก่อนอ่ะซะ
ขอบใจ
เลยเลย
ใจ
<laughs> เลยว้าเกือบแล้วเนาะได้จักแมตรแล้วนี่น้อง
จักบ่ได้แทง
อ่ะ ไอ เอ็ม ร้อยนี่เนาะโอ้ยไปสั่งบ่คอนแท้นี่
แม่
อ๋อโถ่
แม่รายแม่สี่สิบ
มาสี่
แม่สามสิบ
มาสามสิบอืมจักโมงเมื่อคืนนี่
ค่อยๆไปทีละเล็กทีละน้อยลายติดกับคืน
ฮะพอจักโมงก็พากันซะพากันเลิก
เลิกบ่ได้ดึกนะประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงเลยเลิก
เออ
ถ้าเฮ็ดตอนเช้าอีกว่ะ
<laughs> บ่
ไม่ปกติได้ว่ะ
เอออ๋อตัวเนาะถือว่าพากันเฮ็ดบ่ได้ก็ดีแล้วเราก็ค่อยเซาะเราขุดโพกมาแล้วแล้วเราก็เซาะไปบัดนี้
เออ
อืมค่อยเซาะไปเอาขึ้นไปเรื่อยๆโอ้เลิกเติบเนาะโอ้บ่มันเป็นดินมันมันเป็นดินนั่น
แข็งเลย
ดินลานเนาะ
โดย
เออดินลานนี่นี่แต่ว่าตัวนี้มันเหนียวนี่เนาะ
เหนียวเหนียวเหนียวแข็ง
เออ ขุดขุดไปเรื่อยจักว่าจักว่าสิมีน้ำจักนี่
จักเลยพอแห้งแล้วเพื่อสิฮอดน้ำ
<laughs> เออตัวแต่ว่ามันมันมันมีอยู่สามชั้นเนาะ
โดย
เอ่อมันเป็นดินตัวนี้นี่
เออ
แล้วก็ต่อมาก็ดินแฮนี่แล้วก็เป็นดินดินเหนียวตัวนี้นี่โอ้
เหนียวแบบข้าวลวกเอ้ยก็มี
บ่ <laughs> เออแล้วเราขุดขุดเอาแล้วลงอีกแล้วนี่ ลมแฮงอีหลี บัดท่อเฮาน่ะเขาว่าลงไปว่าพุ่นมันล่มบ่ล่มล่มอยู่แม่นบ่ เออ ไปบ่แน่นบ่ เออ อ๋อโตพี่น้องเอ้ย พัดพุ่นเมื่อคืนนี่เนาะ <laughs> ประตู ประตูอยู่ยากแล้วประตูนี่ ลมแฮงเลยสิเนาะ เบิ่ง ใส่นี่ก่อน อ๋อโต มื้อนี้ทางช่างเพิ่นสิ เทคานพี่น้องเอ้ย เทคานแล้วแล้วก็ อ่าพุ่นแหละ แต่ว่านี่ขึ้นแล้วนี่เนาะ ไวเนาะ ยังเหลือแต่ใส่ข้าวมันบัดนี้
งามเลย
เออ พอดีงามแล้วนะพอดีตะเหมาะอยู่ บ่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 ได้แงนแฮงเนาะแบบพอดีเลย อันนี้อันนี้ตัวของน้ำพี่น้องเอ้ย เข้ามานี่เนาะ เอากอมันก็เอาก็ตั้งอันนั้นอยู่นี้นี่ ตั้ง ตั้งส้วมอยู่นี้ ตั้งส้วมอยู่นี่ แล้วก็มันก็ถือว่ามีพื้นที่กว้างเติบอยู่นี่ครับ โอ้สอดได้ตามฮู้เลยบ่จ้าง เออตัว <laughs>
มันมีโล
บ่มีอันตัดบ่ ผ้าขี้เมียงบ่มีบ่
ยังอะไรพอวะ
ผ้าขี้เมียงว่าเอาซับสิ
มีน้ำตาลมีไผ่
เออ
ไผ่เล่น
แต่ที่
ไฟฟ้าบ่มีเนาะ
ครับอยากจะว่าก็ฝากไปแต่
ไฟฟ้าอยู่ทางบ้านนี่แพงบ่
นี่ค่ะแล้วค่ะนี่แหละ
ประมาณ เจ็ดล้าน
เจ็ดล้าน
โดย
อืมบ่ใกล้สิก็สิแพงบ่ใกล้ไปนี่
จังหวะนั้นนะ
เอ้ยน่ะเสาน้อยๆใกล้ๆดึงมาไปสิ <laughs>
ไปข้างก็
อืม
เออใกล้ฮอดใกล้บัดใกล้บัดนี้ก็เจ็ดล้านว่าแล้วเนาะ
อ๋อ
ประมาณสี่
ทำละ
แต่ก็มันก็บ่กันเขาว่ามันไกลมันไกลอีกแบบนึงเนาะ
ประมาณสี่ห้าล้านนี่ก็สิบ่ได้บ่จังหวะเนาะ
อืม ก็
ฮะ
มันต้องถามตัวจริงเบิ่งบ่ได้
แม่น
ถามคร่าวๆเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อย่าว่าเพิ่นเข้ากันเท่าใดอยู่ทางบ้านสินะ แน่ตึงๆบัดนี้เนาะ อ๋อ
เอา
สังกะสีก็คำว่ามุงก็คือสิบ่หลายดอกเนาะ บ่หลายแผ่นเพิ่น ฮะ หากว่าบ่ตุ หากว่าซั่นนี่ พอดีงามเนาะ
งาม
เออพอดีงาม พอดีงามเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่น้อยบ่ใหญ่
โดย
พอดีเลย
นี่
อ่า ตั้งหัวส้วมอยู่หั้นแล้วก็มันก็มีมีแล้วก็ได้ทางทางบ่ได้ออกมาตั้งนี่บ่ทาง ทางเอาออกมาตั้งอันหนึ่งเด้อ
โดย สั่งทีละสั่งตัวหนึ่ง
บ่เอาตั้งไว้หม้องนี่นะ
เออ
มาสูบน้ำไว้
โดย
อืม เออ
เอาผ้านะ ตัดเอานะเดี๋ยวมันแก้ขึ้นอันนั้นเชา เป็นเชาแตก
แบบขอดใช่ไปชิเลย
ตัวอย่างสาวแตก
<laughs>
มันแตก ยายแตก หักเดี๋ยวให้ซักแล้ว
แตกนั่นแหละเพิ่นเทใหม่
เออ มาตอนนั้นได้เช้าสิ อันบ่ตัวน่ะ
ครับไป
เจาะ
เอาผ้านั่นเลยผ้าได้ให้เลยผ้ามา เนี่ยเนี่ยลูกตัดฮะแตกแปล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 ก
เออ ดอกประชาได้เลย ดอกละ
อืม เอาอย่าเข้าไปเด้
นั่งเปียกเนาะ
ปกติเฮา
มาเพ่
ปกติเฮาตัดแล้วก็เฮาสอดใส่สอดจุ
พาวองมาเพ่
อากาศตัดได้เนาะ
ใส่ก็ได้
เลยเอาพาวองฮะฮะ
ตัวนี้ได้แล้วจ้ะ
เออแก้ไขเปลี่ยน
ตอกข้าวบ่ก็ตีใหม่ ตอกด้วยตะปูจับดีบ่
โอ้ แปลคนที่ที่นี่นะ
บ่ <laughs> เออ แล้วตอกด้วยตะปูแม่นขนาดเนาะประตูเนาะ
โดย
มันบ่อยากคดปานใด
ลูกคนตีด้วยฮักฮักมันอะไรกัน
แพงเด้แพงเด้คนตีตัวนี้อะบ่ได้คือคนตีนั่นเด้ราคามันเท่าไหร่ก็บ่แสนซื้อตอนน่ะแสนปลายพุ่นน่ะเนาะ
อืม
งั้นเดี๋ยวแต่เอาข้าวทางนี้ใส่บัดนี้เนาะ
เขามาบังแต่คืนนี้
ไผ
ว่าคนมาบังอยู่นี่คืนนี้เต็มหมดที่เขามาบัง
เออบัดมาบัดมาสิคือบ่มีคนซะบ่โต
เดี๋ยวเขาเห็นนั้นพวกลูกมาเขาพบ
เออ เออยามกลางคืนนี่คนมาเบิ่งหลายบ่
โด
ปาโต
มาบังกูสู้เขาว่าบางเขาบังในคลิปนะเขาว่าโซ่หางก็เห็นอยู่เขามาเบิ่งเขาว่าไปยังเขายังเช้าทอกแบบนั้นเขาว่าเห็นเวลา แล้วสุดท้ายว่าโอ้ว่า
เออ
ของเฮ็ดแต่แต่พุ่นนี่เด้มาพี่
เออๆ
มันออกในคลิปเขาหา
เอาเพิ่นเบิ่งคลิปบ่
เออ
เออ
บ่เคยเห็นเด้
<laughs> เอาเบิ่งตัวจริงบัดนี้
เออ
เออ จักหน่อยก็บ่ได้ประมาณตอนช่วง เพิ่นว่าเพิ่นขุดแล้วพุ่นแหละเนาะ
โดยยังเดียวได้แล้วก็แล้วเลยฮะ
พากัน อืม
สร้างขึ้นหมดแล้วก็แล้วเลย
บ่บ่นั่นดอกได้หลายเติบอยู่ประตูเอ้ย
ลงได้เนาะ
อ๋อโต
เดินอยู่เลย
ยัง ยังแพงห้างเองลง
อืม
ลงไป
มันเหนียวเนาะ
เด้อ
โอ้
เพราะว่าซับอารมณ์มุนแห้งก็มัน ลงบ่บ่คุงตี้อันไหนจบ
อืม
ลง บ่เลิก
มันเหนียวได้เพราะว่ามันซับลงมาอยากได้
เออมาฮอดมาฮอดพี่ว่าเหนียวเนาะขี้นี่เนาะ มันเป็นมันเป็นดิน
ต้องซับเอาเทื่อละน้อย
นี่มันเป็นดินอันนี้เด้พี่น้องเอ้ย
นี่ ดินข้าวลวดเลยตัวนี้
เออ น่ะ มันมันแน่นเนาะ
เด้อ
ดินนี่มันแน่น
มันช้าจนแบบนี้ถ้าว่ามันเป็นดินแบบนี้น่ะบ่ช้าไว
เออให้มันเหนียว
เด้อ
ไล่ไล่เอ่อขุด เบิดขอบเขตนี่ก็ถือว่าพอพอแล้วแม่นบ่ความสูง
โดยโดย
อ๋อ เอาอีกบัดนี้นะเนาะ
โดย
ขุดอีกรอบนี้ก็มันแล้ว โอ้มันก็
ถ้าทำงานเดียวนั่นก็แล้ว
มันเหนียวเด้ อ่าระวังตีนนำเด้อเนาะ <laughs> บาดเจ็บเด้ <laughs> เออแต่ว่าเป็นดินคืออันว่าแถวบ้านน้องเตี้ยน่ะ ไว้อันนั้นน่ะมันอ่อนเด้ นี่มันหลายชั้นเลยดิ มีทั้งดินดินดากดินดินแห่
ปนกันเลย
แล้วก็ดินตัวนี้นี่
ดักเรื่องเนาะ
เออ
มันสิเอาดักเรื่อง
ดินตัวนี้น่ะถ้าว่าถือความร้อนนี่ผุได้นี่ ผุคือมันมุกอยู่ได้นี่ ดินตัวนี้น่ะ ถ้าว่าถือ
บ่เด้อ
ถ้าว่าถือความร้อนนี่ผุเลยนะ ดินตัวนี้ เฮ็ดเตาเฮ็ดเตาก็บ่ได้เฮ็ดเตานี่แตกเลย
มันแตกให้เตาได้
มันถือความร้อนนี่แตกผุไปเลยเด้อนี่ เตาต้องดินแบบซี้
ต้องดินเรื่องแบบนี้ได้
อ่าได้ตัวนี้นะดินตัวนั้นบ่ได้ดินตัวนั้น
แม่
แต่ว่าถึงน้ำนี่เหนียว ถึงน้ำนี่เหนียวเหนียวเอาให้เอาว่าเอาเลย <laughs> เออถึงน้ำนี่บ่ได้อยากออกเด้อันเพิ่นความเหนียวเพิ่นน่ะคันได้ติดหั้นติดนี่แล้วก็ เออแต่ว่าถือความร้อนนี่บ่ได้ผุเลย ว่านี่แต่มันแห้งก็ยังผุเลยน่ะเนาะแต่ว่าตากแดดครั้งหนึ่งก็ยังผุ อืม มันกอดแต่เรียบร้อยไปแล้ว เขาว่าล่ะพอมันก็เมื่อแต่วานนี่พุ่นเนาะ
แม่
เออ อึบอ่ามาโอเค นั่นล่ะ ลมแรงพี่น้องเอ้ย อยู่ยากเนาะคันกุลุกกุกกัวอยู่ อืม ทางน้องสายฝนเพิ่น ใส่ชุดใหม่บัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> ตอนนั้นยังบ่ทันเอาไปเปลี่ยนให้อยู่ บ่ได้ขากลับผู้ใดพี่น้องเอ้ยจะเอาไปเปลี่ยนแล้วก็ขึ้นมาขึ้นมารอบหน้าเนาะสิเอามาให้
โดยโดย
เบอร์ยี่สิบแปดนะเพิ่นว่าจั่งสิพอดี
เป็นหยังดอก
เอ่อโต โอ้ทางนั้นจะได้เอาไม้สั้นไว้เนาะ
โดย เพราะว่ามันค่อยลงมันต่ำ
มันค่อยมันพื้นต่ำตัวนั้นเนาะ
แนวแนวหัวโพนก็มันค่อยต่ำ
อืม
สูงเบื้องหนึ่งต่ำเบื้องหนึ่ง
<laughs>
หาเยี่ยมเลยว่ะ
กำลังสิเทคานพี่น้องเอ้ย สะบงสะ อืมโอเค เสียมนี่ก็ ง่ายคักเนาะ
อืม
ซับจุบจุบเลย
เข้าใจอยู่
<laughs> มันเหนียวเนาะ
อืม
แม่น
โอ้
คักอันนี้ไหม
มันแน่นเด้ เวลา เวลาเราขุดมันน่ะแน่นบัด อันเสียมส่วนตัวนั้นพี่น้องขุดขุด อ่ะแล้วก็ โอ้ อ๋อ ขุดแล้วก็แปลงขอบๆเพิ่น ลงไปบัดนี้ อ๋อ แล้วมันลมแรงแท้นี่แม่ เนาะ โอ้ นี่ล่มเลย โอ้โห ยังอันนี้ โอ้ กูเองแค่ก็มาปิวไปถึกเนาะ โอ้ย ลมแท้น้อนี่เนาะ เอาล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ทางว่าแสนก็สิ จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วพี่น้องเนาะ อ่ามันลมแรงพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย อ่าแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ขุดแล้วเนาะรอติดตามเบิ่งชมนำกันใหม่ อ่าบัดตอนเอาลงพี่น้องเอ้ยเนาะสิเป็นจั่งใดเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ยัง ปรับแปลงอยู่พี่น้องเอ้ยรอลุ้นรอชมเบิ่งนำกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เนาะสำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวไปก่อนแล้วลำลาไปก่อน ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสำบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ